สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ ผมมาเจอกับต้น ต้นโฮย่า หรือว่ากาฝากหูช้างหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์ เกาะระโยงระยางอยู่กับต้นหมากเล็กหมากน้อย เขาจะเป็นใบไม้ที่ มีลักษณะรูปร่างคล้ายหัวใจ ในใบเนี่ยจะมีน้ำยางสีขาว ข้างๆกันก็มีกล้วยไม้ป่าอยู่ครับ หนวดพราหมณ์แต่ว่ายังไม่ออกดอก ส่วนต้นที่เขาเกาะอยู่นี่คือต้นหมากเล็กหมากน้อย หรือว่า ต้นมั่งคั่ง หรือบางท้องถิ่นเรียกว่าต้นอีแปะ เป็นไม้เนื้อเปราะ เป็นไม้ยืนต้น ลำต้นเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆต้นไม้โบราณนะครับลำต้นก็จะมีภูมีพรมีปุ่มมีปอม ก็ในปัจจุบันนี้เขาก็นิยม ล้อมขุด เอาไปทำซากให้ พืชชนิดอื่นเกาะครับ เช่นพลูป่า ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่า ดอกไม้ตอไม้โขดไม้ต่างๆที่มีอยู่ในป่าเอามาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ